สวัสดีค่ะ ไม่มีคลิปที่จะลง ก็ขอลงคลิปไลฟ์นี้นะคะ ที่นอนอยู่ในกล่องกระดาษนั้นเป็นลูกแมวที่พวกเราเอามาเลี้ยงหกตัว ตอนนี้โตแล้วนะ สี่เดือนแล้ว ที่กำลังกินข้าวอยู่นะ คือแม่แมว แม่แมวตอนนี้ก็น่าจะขวบกว่าแล้ว หน้ากลมแล้วนะ ลูกแมว แม่แมว หน้ากลมขนนิ่ม หางโตขึ้น สภาพเดิมไม่เหลืออยู่แล้วค่ะ สีก็เข้มขึ้น แต่ที่เหมือนเดิมคือยังใจดีเหมือนเดิม เป็นแมวที่ใจดีมากๆค่ะ ถึงได้ตั้งชื่อว่าใจดี ส่วนที่อยู่ตรงหัวแมวค่ะ กระดาษมันจะเป็นย่นๆน่ะ สีขาวๆที่แปะอยู่นั้นนะคะ ไม่ ไม่ใช่สีของฝาผนังนะคะ เป็นกระดาษ เป็นกระดาษชาร์จที่ลูกสาวเอามาติด แล้วก็เอาเทปดำมาติดยึดเอาไว้ มันจะเป็นแบบนั้น เพราะเวลาแมวกินน้ำสลัดไปค่ะ น้ำมันก็กระเด็นไปโดนกระดาษ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นย่นๆแบบนั้นค่ะ ยัง ยังไม่ได้เปลี่ยน อ้าว กินอิ่มแล้วเหรอ แล้วมานั่งขวาง น้องไม่ต้องมากิน นั่นอาหารเดียวกัน ไปกินที่อยู่ข้างหลังไปลูกไป อ่ะ ย้ายมาตรงนี้ ย้ายมาตรงนี้ อ่า <laughs> หน้าเขาค่ะ เป็นแมวที่ใจดี อ้าว นอนลงแล้ว นอนลง น้องอย่าบังใจดี น้องถอยออกไปลูก มีหนวดเห็นไหม หนวดสีขาวๆอยู่ตรงชานจมูก ตลก ตลก ใจดีหลีก <laughs> ใจดีหลีกสิ <laughs> เป็นแมวที่หน้าตาตลก ส่วนลูกแมวนอนอยู่ในกล่องกระดาษน่ะ เกือบสองชั่วโมงแล้วนะอ้าว มาเสริมสวย มาสิ อย่ามาบังหน้าจอสิ ทุกวันนี้มันจะเป็นระบบ Handle ใช่ไหมคะ ทาง YouTube ที่เขาเรียก Handle ช่องนี้ยิ่งจะหายากค่ะ ช่องที่มีชื่อช่องเป็นภาษาไทย พอใช้ระบบ Handle ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า ชื่อช่องมันจะเปลี่ยนไปเป็น อะไรไม่รู้ เป็นตัวเลขกับตัวภาษาอังกฤษ ต่อไปนี้ยิ่งจะ ยิ่งจะไม่มีคนเข้ามาดู เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก็ยิ่งไม่มีมาดู ต่อไปนี้ยิ่งจะไม่มีใครมาดูค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม ถึงจะเปลี่ยน ถ้าคลิปมันไม่สน น่าสนใจจริงๆ ยากที่คนจะเข้ามาดู จริงๆนะคะ อ้าวเลยหันหลัง ใจดีหลีกไป ใจดี ใจดีหลีกไป ลูกแมวก็ยังกินนมแม่ค่ะ คงน่าจะเวลาได้ดูดนมแม่เขาจะคงมีความสุข มีความรู้สึกอบอุ่นมั้งค่ะ เป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วเขาก็ยังดูดนมแม่ อ้าวใจดี น่เห็นไหมตัวดำๆที่นอนอยู่เนี่ยนะ น่ารัก คนรักแมวค่ะต้องชอบ ใจดี โอ้ยเรานี่ ส่วนตัวสีขาวไม่ใช่แม่แมวนะคะ เขาก็ช่วยใจดีเลี้ยงลูก ให้ลูกแมวดูดนมด้วยนะ เขาเป็นแมวโสด เป็นถ้าเป็นคนคือสาวโสด น้ำนมเขาไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่าลูกแมวก็ไปดูดนมเขา ดูดนมทีนอนกรน อุ้ยน่ารัก นั่น จะเข้าไปหาลูก <laughs> เข้าไปแล้วค่ะ นาน นั่นไงเห็นไหมคะ เข้าไปนอนอยู่กับเขารักนะ ต้องสลับ กลางคืนเอาแม่เอาแมวตัวเมียพวกนี้ออกมาอยู่ข้างนอกคอก ตัวผู้ก็เข้ามานอนในคอกในตอนกลางคืน แต่จริงแล้วอ่ะ กลางคืนควรที่จะให้แมวทั้งหมดค่ะอยู่ในคอก คือตัวผู้อยู่คอกนี้ ตัวเมียอยู่คอกนั้น เพราะเขาจะนอนตอนกลางคืนค่ะ ถ้าปิดไฟแล้วเขาจะนอน เงียบ แต่เนี่ยลูกสาวให้สลับค่ะ เอาตัวเมียไว้ข้างนอกตอนกลางคืน โอ้โห วิ่งไล่กันจ้าละวัน ข้าวของหล่น วิ่งหยอกวิ่งไล่กันค่ะ นะ ใช่ไหมใจดี น่ารักนะเนี่ย อืมอ้าว เสริมสวยต่อ โอ้ นอนนานจังเลยอ่ะ เกือบสามชั่วโมงแล้วนะเนี่ย <laughs> อยากเห็นลูกแมวอีกอ่ะ โอ้ลืมเล่าให้ฟัง ไปเข็นฟักทองที่เขาประดับฮาโลวีนมา ตอนนี้อยู่ที่นี่หกลูก มีฟักทองเปลือกเทา เนื้ออร่อยนะคะ สองลูกใหญ่ๆ แล้วก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่เป็นเหมือนฟักทองบ้านเรา แต่มันลูกใหญ่เท่ากับฝาโอ่งมังกรค่ะ อีกลูกหนึ่ง แล้วลูกสีครีมอีกลูกหนึ่ง แล้วลูกสีส้มเขียวๆ เปลือกเป็นเหมือนหนังคางคก อีกสองลูก น่าจะเป็นฟักทองที่แก่จัด เพราะวางอยู่หลายวันแล้วค่ะ ยังไม่เน่า อยากจะผ่าแต่ที่ยังไม่ได้ผ่าสักทีอยากจะทำคลิปผ่าดูเนื้อว่าเนื้อดีไหม ที่ยังไม่ทำคลิปผ่าไม่เอามาผ่าสักทีนั้นเพราะว่ามันถ้าเนื้อดีอ่ะมันจะกินไม่ทัน คั้นจะผ่าดู ถ้าหากเป็นเนื้อดีอ่ะมันก็ต้องเก็บไว้ไม่เอาไปทิ้ง ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปผ่าฟักทองเลยค่ะแต่ยังไงยังไงก็ต้องทำเพราะว่าตอนนี้วางขวางประตูอยู่เกรงใจลูกสาว ฟักทองทั้งหกลูกค่ะวางขวางอยู่อย่างนั้น ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ไม่รู้จะลงคลิปอะไร ก็เลยขอลงคลิปไลฟ์นี้ไปก่อนนะคะ อุ้ย ดูดูอ๋อนึกว่าลูกแมวไปดูดนมเขา เป็นเป็นแมวสาวเขา เขารักนะนั่นน่ะ เขาไปนอนอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวรอดูก่อนว่าตัวแม่แมวจะเข้าไปนอนในกรงในใน กล่องนั้นไหมมันเป็นบ้านกระดาษค่ะ แมวชอบนะแม่ม่านกระดาษเนี่ย คงจะเสริมสวยอยู่อีกนาน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้าขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ